สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม 66 นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 6 นะครับเรามาสรุปผลนะครับ ของวันที่ 4 กันก่อนนะครับที่ผมได้ให้แนวทางไว้นะครับ ลาวพัฒนาสุดหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ 2 และก็3นะครับฟันไปที่ 3 นะครับ ผลนะครับ62996นะครับก็เข้ามาที่ 2 หลัก 10 บนนะครับ มาตัวรองนะครับตัวเน้นตัวชนนะครับไม่มานะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับแต่มาตัวรองนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับก็มารูด 2 บนนะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเด่น 3 ตัวนะครับ ก็ถือว่านะครับแนวทางนะครับกลับมาเดินต่อนะครับสำหรับลาวพัฒนาสุดหลักนะครับหลังจากในแนวทางที่2นะครับมาแค่เลขพี่น้อง98ล่างนะครับ ก็ถือว่าแนวทางเดินต่อเป็นงวดที่ 29 นะครับติดต่อกันนะครับสำหรับ แนวทางของลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่ 2 และก็5นะครับฟันไปที่2นะครับผลนะครับ62996นะครับก็เข้ามาที่2นะครับ2หลัก10บนนะครับมาตัว เน้นนะครับมาตัวเน้นที่ผมเน้นไว้ให้นะครับแล้วก็เป็นตัวชนกับ เด่นสูตรหลักด้วยนะครับก็มาที่ตัวชน2สูตรนะครับ ก็ในส่วนของชุดคู่จับวินนะครับ ก็พลาดไปนะครับสำหรับชุดคู่จับวินนะครับสำหรับชุด2ตัวของสูตรหลักนะครับใน4ชุดเน้นนะครับ ก็ที่ผมให้ไว้2526 3536นะครับมาเป็นตัวกลับหัวนะครับแต่ ก็ถือว่าแนวทางหลุดนะครับก็มาแค่วิ่งรูด2หลัก10บนนะครับ ก็ยังถือว่านะครับแนวทางก็ยังเดินต่อนะครับเป็นงวดที่29นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางวันที่6นะครับว่าแนวทางเรานะครับจะเดินต่อเป็นงวดที่30หรือเปล่านะครับ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับก็ต้องย้ำเช่นเดิมนะครับว่าการนำแนวทางไปใช้นะครับ ในทุกๆแนวทางนะครับก็เน้นย้ำให้นำไปรูดเป็น19ประตูก่อนนะครับจะ1ตัวหรือ2ตัวนะครับ หรือจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับอันนี้ได้ทั้งหมดนะครับเน้นให้นำไปวิ่งรูดก่อนแล้วค่อยมาเจาะ2ตัว3ตัวตามที่ ผมได้วิเคราะห์ไว้ให้นะครับ เป็นการนำไปใช้เพื่อลดความเสี่ยงนะครับในการนำไปใช้นะครับ เรามาเริ่มกันที่เด่น2ตัวนะครับของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ เด่น2ตัวนะครับผมคำนวณได้ที่4และก็5นะครับ สูตรฟันไปที่4นะครับ ชุดคู่4นะครับก็จะได้ที่40 42 47 48และก็49นะครับชุดคู่5นะครับก็จะได้ที่50 52 57 58และก็59นะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับ349 449และก็742นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับสูตรคำนวณที่7 0และก็3นะครับ ชุด2ตัวนะครับสูตรฟันไปที่49และก็42ชุดคู่5นะครับ52 59นะครับ ก็4ชุดหลักนะครับ42 49 52 59นะครับ ก็ยังย้ำเช่นเดิมว่า4ชุดหลักนะครับให้นำไปใช้ทั้ง4ชุดนะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง4ชุดนะครับ ชุด3ตัวนะครับเน้นไปที่349นะครับและก็รอง ไปที่742นะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับสำหรับเด่น2ตัวนะครับ4และก็5นะครับ ในแนวทางที่6นะครับไม่ชนกระเด่น3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมาเป็นคู่2ตัวได้นะครับยังไงให้ระวังกันไปด้วยนะครับ อาจจะมาเป็น47 40 43นะครับหรือ57 50 53นะครับ47นะครับมีในชุดเจาะ2ตัวนะครับ40มีนะครับแต่43ไม่มีนะครับแต่ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ57นะครับมีในชุดเจาะ2ตัวนะครับแล้วก็50มีนะครับ53ไม่มีนะครับ ก็ให้ระวังกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนมากในกรณีแบบนี้นะครับมีโอกาสมาเป็นคู่2ตัวนะครับ แต่ใน4ชุดหลักนะครับไม่ชนนะครับก็จะใน4ชุดหลักนะครับ42 49 52 59นะครับไม่ชนกระเด็น3ตัวนะครับ ในส่วนของ ชุดนะครับ2ตัวที่ จะอยู่ในตัวรองนะครับ47 57แล้วก็40 50นะครับ สำหรับ4และก็5นะครับ ส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมชอบที่4ตามสูตรฟันไว้เลยนะครับสำหรับเด่น2ตัวนะครับก็ เน้นนะครับนำไปวิ่งรูดนะครับวิ่งรูด4ลอง5นะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวให้เน้นไปที่ ส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่49นะครับ แล้วก็42 2ชุดนี้จะชอบมากกว่า52 59นะครับ ต้องย้ำว่า ทั้ง4ชุดมีโอกาสมาทั้ง4ชุดนะครับเพราะว่าในคู่52และก็59นะครับ ในสูตรย่อยนะครับติดกัน ทุกตัวเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าให้เลือกนะครับหรือ ภาษีนะครับในหลายๆสูตรนะครับจะชี้ไปที่42แล้วก็49ซะส่วนมากนะครับ ส่วนตัวผมจะชอบไปที่49มากที่สุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็น42นะครับแล้วก็52 59นะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับผมชอบตามสูตรฟันไว้เลยนะครับ349และก็ให้รอง742ไว้ด้วยนะครับชุดนี้ก็ น่ากลัวอยู่เช่นเดียวกันนะครับแต่ส่วนตัวชอบไปที่349นะครับ สำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ส่วนตัวนะครับ ชอบไปที่0นะครับในหลายสูตรนะครับชี้ไปที่0นะครับ และก็รองไปที่7ก็ คิดว่านะครับในแนวทางวันที่6นะครับ0น่าจะมีติดนะครับถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเพราะในหลายสูตรย่อยนะครับชี้ไปที่0นะครับ และก็รองไปที่7นะครับหรืออาจจะมาทั้ง2ตัวนะครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับให้ระวังไว้ทั้ง3ตัวเช่นเดิมนะครับสำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ มีโอกาสมาได้ทั้ง3ตัวนะครับทุกตัวนะครับ แต่ตามสูตรคำนวณนะครับในหลายๆสูตรนะครับชี้ไปที่0รองไปที่7นะครับ ก็หวังว่าแนวทางของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับจะเดินกันต่อนะครับ ก็ย้ำกันอีกรอบนะครับเน้นวิ่งรูด4รอง5นะครับเจาะ2ตัวนะครับ42 49นะครับเน้นไปที่49นะครับ รองไปที่52 59นะครับ ชุด3ตัวเน้นไปที่3 4 9รองไปที่7 4 2เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับเน้นไปที่0รอง7นะครับ เรามาต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่น2ตัวนะครับผมคำนวณไปที่2และก็0นะครับ สูตรฟันไปที่2นะครับ คู่3ตัว2ตัวเช่นเดิมนะครับนำเด่น2สูตรนะครับเด่นสูตรหลักคือ4กับ5นะครับ เด่นสูตรใหม่คือ2กับ0นะครับนำมาจับวินกันเช่นเดิมนะครับ คู่3ตัวนะครับจะได้ที่4 5 2 4 5 0นะครับแล้วก็4 2 0แล้วก็5 2 0นะครับ คู่2ตัวนะครับ4 2 4 0 5 2และก็50นะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับให้เน้นไปที่4 5 0 4 0 และก็50นะครับให้ไว้3ชุดเช่นเดิมสำหรับชุดคู่จับวินนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบตามที่สูตรฟันไว้ให้นะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูได้เลยนะครับ สำหรับ2และก็0นะครับส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่0มากกว่า2เล็กน้อยนะครับต้องย้ำว่า ในหลายสูตรนะครับชี้ไปที่0มากกว่า2นะครับ แต่2นะครับก็ติดในหลายสูตรเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังไว้ทั้ง2ตัวแล้วกันนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับถ้าให้ผมเลือกนะครับผมเลือกไปที่0นะครับเน้นวิ่งรูด0ลอง2นะครับ และก็เจาะ3ตัว2ตัวนะครับตามสูตรฟันไว้ให้เช่นเดิมนะครับ ก็หวังว่าในชุดคู่จับวินนะครับจะกลับมา เป็นคู่2ตัว3ตัวนะครับหลังจากไม่มากันหลายงวดนะครับก็มาเป็นแค่ วิ่งรูดซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็ถือว่าเดินติดต่อกันมาหลายงวดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ก็สำหรับแนวทางทั้ง2สูตรนะครับก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ ทั้งลาวพัฒนาสูตรหลักแล้วก็ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวรอบตอนเย็นนะครับเรามา ช่วยกันลุ้นนะครับให้แนวทางเราเดินต่อเป็นงวดที่30นะครับสำหรับ ลาวพัฒนาของเรานะครับเดินต่อยาวๆนะครับ ก็ต้องย้ำเช่นเดิมนะครับให้คำเตือนเช่นเดิมนะครับว่าถึงแม้แนวทางนะครับจะเดินต่อเป็นงวดที่29นะครับติดต่อกันมานะครับยังไงก็ต้องย้ำนะครับว่า แนวทางนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับต้องให้คำเตือนกันในทุกๆครั้งนะครับ ในการดูแนวทางนะครับไม่มีแนวทางไหนนะครับที่จะ เข้า 100% นะครับมีเข้ามีหลุดนะครับหวังว่าเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมจะเข้าใจนะครับ ก็ให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเช่นเดิมนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ก็ทั้งสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทางช่อง ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสำหรับเพื่อนๆสมาชิกใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับปังๆเฮงๆรวยๆกับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่6ตุลาคม66กันทุกคนเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ